เป็นหน้าปก เก็บเห็ดระโงกค่ะพี่น้อง เขาพากันเข้าป่าลึก อันสาวฝนเก็บอยู่ข้างนอก <laughs> เข้าไปข้างในคนหลายค่ะ เลยออกมา ออกมาก็เก็บได้เยอะเลยค่ะนี่ค่ะ เก็บเห็ดนะคะพี่น้อง ให้ชัดๆ นะคะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อู้ เห็ดไข่ระโงก ไข่เห็ดระโงก อู้ มาถึงหม่องตัวนี้เนาะ ดีนะที่เราออกมาเนี่ย ค่ะ
ปุ่นน้ำ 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 นี่ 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 ก้มลง
กำลังจะโผล่เลยนะ กำลังจะบานเลยนะพี่ ข้างในปานตลาดนัดก็เลยออกมาค่ะพี่น้อง คนเยอะมาก มอเตอร์ไซค์ก็จอดเป็นเรียงๆ เลย ทุกคนก็เลยออกมา ไอ้บ่ได้หน่อย
เอา
อู้ ค่ะ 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 พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ไข่ค่ะ ค่ะ ไข่ ไข่เห็ดค่ะพี่น้อง ไข่เห็ดระโงกค่ะ ไข่เห็ดระโงกนะคะ เนาะ จะมีไว้เนาะ หน่อย
เนาะ ไป
ค่ะพี่น้อง